สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมนี้ครับ และวันนี้ครับผมจะมาให้บอทสู้กับบอทแต่ไม่ได้มาสู้กันแบบธรรมดานะทุกคน เราจะจัดทัวร์นาเมนต์แบบแข่งกันไปเรื่อยๆ จนเหลือผู้ชนะแค่หนึ่งเดียวครับ บอกเลยว่าเราจะมาหาแชมป์ในเกมนี้นะครับ แต่เกมนี้ครับผมมีแต่แบบ beta นะผมแบบ beta ไม่ใช่เถื่อนนะทุกคน แบบ beta ก็คือเล่นแบบ beta test มันจะแจกฟรีอยู่ใน Steam นะทุกคน ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังแจกฟรีอยู่หรือเปล่า ก็สามารถคลิกไปดูใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคน เออ ก็ไป มา เราจะสู้กันแค่หนึ่งรอบก่อนนะสำหรับ อี พี แรกนะครับทุกคน เราจะสู้ทีละคู่ทีละคู่นะทุกคน เออสำหรับทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้นะครับ จะสู้แค่หนึ่งรอบ เวลาไม่จำกัดเหมือนเดิม เฮ้ยหรือว่าจำกัดเดียว เออไม่จำกัดน่าจะดีที่สุดนะเผื่อจะสู้กันนานนิดนึง เออ อ่ะไป ระดับความยากของบอทก็คือระดับห้าดาวนะครับ สำหรับคู่แรกนะครับ ผมให้เป็นคู่ที่ไม่ตึงมากละกันจะได้แบบไม่ลุ้นอะไรมาก ส่วนดิโอกับโจทาโร่อ่ะผมจะไว้ท้ายๆเลยทุกคนบอกเลยคู่นี้เดือดแน่นอน เออ คือมันมีตัวเกินมาตัวหนึ่งครับทุกคน เออ คือการแข่งแบบที่ผมจัดขึ้นเนี่ย มันจะแข่งทีทีละสองตัวครับทุกคน ผมก็เลยขอให้ตัวที่ห้าเป็นผู้ช่วยละกันทุกคน ไอตัวนี้ครับจะได้รับบทเป็นผู้ช่วยครับ ไม่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการแข่งขันนะ เป็นแค่ตัวละครเอาไว้ช่วยเฉยๆ อ่า ส่วนตัวแรกครับ ตัวนี้ครับ สู้กับโจลีนครับ อ่า โจลีนลูกสาวของโจทาโร่ อ่า ส่วนคู่หูก็เป็นไอหมอนี่เหมือนเดิมครับ อ่า ทุกคน คู่หู จะมีเหมือนกันทุกคนนะ เออ จะมีเหมือนกันทุกตัวนะ เออ อันนี้คือ เอ ไอ สู้กับ เอ ไอ นะ ผมไม่มีสิทธิ์ไปเกี่ยวข้องนะทุกคน เออ ผมจะเป็นนักพากย์ที่ดีแล้วกัน อ่า อันนี้เล่นด้วยคีย์บอร์ด สามารถกดข้ามได้แหละ อ่า แล้วก็มาดูกันสู้กันสำหรับตัวไอ้นี่กับโจลีนเลยนะ ไอ้ตัวนี้ผมลืมชื่อไปแล้วว่ามันชื่ออะไร แต่จำได้แน่ๆว่าโจลีนครับ ไอ้ตัวผู้หญิงอ่ะ อ่า โจลีนเปิดด้วยก่อน ถ้าไม่ตายครับ ลูกบอลหนึ่งพันลูกครับ โอเค โดนไปครับทุกคน บอกเลยโดนท่านี้ไปจุกๆครับ อ่าสำหรับบอทตัวที่หนึ่งนะครับ อ่า เราจะแบ่งสองฝั่งเลยนะ มีบอทหนึ่งกับบอทสองนะ จะเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยนะ อ่า โจลีนโดนสวนไปครับ บอทสองครับ อ่า ตัวไอ้สีเขียวครับ บอทหนึ่งครับ โดนต่อยสวนกลับไปครับ อ่าเตะไม่โดน อ่าโจลีน บอทสองต่อยรัวๆไปครับ บอกเลยว่านอนกองกับพื้นครับ บอทหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าจะเสียเปรียบเยอะมากตอนนี้ อ่า ใช้ท่าของ อ่า ชาร์จพลังไปครับสำหรับบอทหนึ่งครับ ยุบเอาค้อนทอมาแล้วครับ แล้วก็เรียกผู้ช่วยด้วยครับ อุบอุบค้อนทอไปหนึ่งที อ่า ผู้ช่วยยังไม่ใช้ระเบิดนะครับ ตอนนี้ เอาเหมือนจะใช้ท่าไม่ตายครับ เอ้ย ไม่ใช่ท่าไม่ตายหักนิ้ว ท่าหักนิ้วของเขาแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้บอทหนึ่งกับบอทสองสูสีกันมาก อ่า บอทสองไม่หลบครับ โอ้โห เลือดยุบไปเยอะมากเลยครับ เมื่อกี้นี้ไม่ยอมหลบ โอ้โห อ่ะ มาแล้วครับ นี่ครับ โอ้ย บล็อกได้ครับ บล็อกได้ครับ สำหรับบล็อกสอง โอเค โอเค มาเอ้ยนี่เอาแล้วครับบอทสองเริ่มโต้ตอบกลับได้แล้วครับทุกคน อ่ามา จึ๊บเฮ้ย เฮ้ยตอนนี้ครับบอทสองเหมือนจะเสียเปรียบนะครับสำหรับตอนแรกนะที่มาแบบดีๆเลยนะโอ้โหบอทสองนี่ตอนนี้เริ่มเสียเปรียบละตอนนี้บอทสองยังไม่ใช้ผู้ช่วยเลยนะตอนนี้เกมก็ค้างไปแล้วเดี๋ยวเราข้ามไปเลยนะช็อตนี้ อ่ากลับมาแล้วนะครับสำหรับหน้าต่อสู้ของเราอ่าขอนทอทุบไม่โดนอะไรเลยครับเมื่อกี้เอาชาร์จพลังครับ เอาไม่เข้าไปจะดีเหรอปล่อยเขาชาร์จพลังแบบนั้นอ่ะ เอาเอาหลบครับเมื่อกี้นี้จึ๊บอ่ะกระโดดหลบได้ครับบอทสองอ่ากระโดดหลบมาโดนตีนเลยครับ ชาร์จพลังอีกแล้วครับบอทสองเนี่ยเหมือนไม่สนใจเวลาคู่ต่อสู้ชาร์จพลังเลยนะแต่ก็ เฮ้ยตอนนี้เลือดสูสีกันแล้วนะครับทุกคน แต่ค่าพลังไม่สูสีกันเลยนะครับบอทสองนะครับแทบจะไม่มีค่าพลังเลยนะครับบอทหนึ่งนะครับมีค่าพลังอยู่หนึ่งนะครับอ่าบอทสองตอนนี้ใช้ผู้ช่วยแล้วครับอ่าผู้ช่วยลงไปแล้วครับ ผู้ช่วยยังไม่ทันทำอะไรเลยครับผู้ช่วยล้มไปแล้วนะครับ โอ้โห อ่ะ บอทสองทำไงต่อครับโอเคดึงตัวเองหนีไปแล้วครับเมื่อกี้หลบอะไรก็ไม่รู้แต่รอบนี้จะหลบลูกกระสุนปืนได้เปล่าโอเคหลบไม่ได้นะครับโดนไปครับกี่ฮิตครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคยี่สิบแปดฮิตนะครับโดนไปโอ้โหค่อนข้างหนักหน่วงเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วครับท่าท่ายิงปืนแต่คราวนี้หลบได้ครับเฮ้ยเหมือนจะลอยบนอากาศได้ด้วยนะเมื่อกี้นี้ลอยได้ชั่วคราวรอบนี้โดนไปสิบหกฮิตครับเอาแล้วครับเลือดแดงแล้วครับตอนนี้ตอนนี้เลือดแดงแล้วนะครับสำหรับบอทสองนะครับ อ่าบอทหนึ่งยังไม่เลือดแดงนะตอนนี้เออถือว่าบอทสองค่อนข้างเสียเปรียบอยู่นะตอนนี้เฮ้ยชุบบล็อกได้ครับเออเท่มากเมื่อกี้บล็อกได้เท่มากเฮ้ยโอ้โหรอบนี้บล็อกไม่ได้ทุกคน แล้วไอ้ท่าเมื่อกี้รู้สึกว่าต้องหลบอย่างเดียวนะบล็อกไม่ได้เอาแล้วเอาแล้วบอทบอทสองนำมาแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับมันต้องมาตอนท้ายอ่ะแหละทุกคนมันจะลุ้นมากบอกเลย อ่าบอทหนึ่งครับเอายังไงครับปุ๊บอ่าบอทสองเลือดตีตีตื้นกลับมาเท่ากันแล้วนะเออบอทหนึ่งทำให้บอทสองเลือดตีตื้นกลับมาเท่ากันแล้วเออ ตอนนี้ครับสูสีกันมากครับอ่าเรียกบอทพร้อมกันด้วยเรียกผู้ช่วยพร้อมกัน อ่าดูซิว่าผู้ช่วยตัวไหนจะรอด โอเคเมื่อกี้นี้ไม่มีตัวไหนเลือดลบนะผมรู้สึกดูไม่ทันจริงๆเมื่อกี้นี้กลัวมากเอออ่ะอ่ะบอทสองโจมตีไปครับโจมตีไปครับบอทสอง บอทสองยังไม่ใช้ท่าไม่ตายนะครับใช้ท่าไม่ตายได้แล้วนะครับบอทสอง บอทสองไม่ใช้นะครับตอนนี้ เฮ้ยหลบหลบได้ครับเมื่อกี้นี้เฮ้ยเฮ้ยมันบอทสองจะชนะโอเคครับบอทสองชนะสำหรับตัวละครโจลีนะครับโอเคครับสำหรับศึกศึกแรกนะครับบอทหนึ่งก็แพ้ไปนะครับบอทสองตัวละครโจลีนก็ชนะไปนะครับ การสู้แบบทัวร์นาเมนต์ของเรานะครับก็ตอนนี้ครับโจลีนะครับได้ขึ้นไปรอในรอบต่อไปนะครับเออตัวละครต่อไปนะครับใครจะสู้กับใครครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เออ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ